สวัสดีครับกลับมาพบเรื่องราวดีๆทางสุขภาพการแพทย์แผนไทยสมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐ คลิปนี้ก็มาต่อกันด้วยเรื่องของปิหกังหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าไตนะครับอย่างที่เรียนว่าถ้าไปอ่านในตำราทางการแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็ในคำราชาศัพท์ที่ใช้กันทั่วไปเนี่ย คำว่าไตเนี่ยก็มักจะใช้คำว่าวักกังนะฮะว่าใช้คำว่าวักกังแต่ถ้าไปดูในตำราทางการแพทย์แผนไทยตำราทางการแพทย์แผนไทยจะใช้คำว่าปิหกังหมายถึงไตเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปที่ผมนำมาเสนอเนี่ยผมก็จะต้องเอาความหมายของไตในความหมายที่ใช้ในเชิงของคำว่าปิหกังเข้ามาเล่าสู่กันฟังคลิปที่แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวทางการแพทย์แผนปัจจุบันทางกายวิภาคสรีรวิทยาลักษณะหน้าที่ไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงปิหกังในคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็จะใช้คำว่าวักกังแทนเหมือนกันผมก็จะเอาความหมายของวักกังในคัมภีร์วิสุทธิมรรค มาอธิบายเป็นปิหกังในเรื่องทางการแพทย์แผนไทยตำราแพทย์แผนไทยเราใช้คำว่าปิหกังแทนคำว่าไตนะครับปิหกังเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หมายถึงเฉพาะตัวไตอย่างเดียวแต่มันก็จะเชื่อมโยงไปถึงอุปกรณ์ประกอบนะครับเพราะว่าไตผลิตเสร็จปุ๊บมันก็จะมีท่อมาถึงที่เก็บที่ท่อที่มาเนี่ยก็เรียกว่าท่อไตเอามาเก็บไว้ที่เก็บไอ้ที่เก็บนั่นก็เรียกกระเพาะปัสสาวะแล้วพอมันจะล้นกระเพาะปัสสาวะมันก็ขับออกก็มีท่อระบายออกก็เรียกว่าท่อปัสสาวะทั้งหมดเนี่ยครับน่าจะเป็นชุดของธาตุดินที่เรียกว่าปิหกังมากกว่าที่จะเป็นเฉพาะตัวไตอย่างเดียวซึ่งจะสะท้อนเห็นตอนที่เราไปพิจารณาเรื่องของความผิดปกติที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ว่าความผิดปกติของปิหกังมันจะเกิดอาการอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะสะท้อนว่ามันไม่ใช่เฉพาะที่ตัวไตอย่างเดียวแต่มันเป็นชุดประกอบทั้งหมดของไตและก็ระบบขับถ่ายปัสสาวะทั้งหมดครับ คือไตเนี่ยก็เป็นอวัยวะที่รูปร่างคล้ายเม็ดถั่วเหลือง <laughs> ก็ขนาด ถ้าบอกเป็นเซนเป็นอะไรบางทีนึกไม่ออกเอาขนาดเท่ากำปั้นนะขนาดเท่ากำปั้น มีสองข้างกำปั้นซ้ายกำปั้นขวานะวางอยู่บริเวณกลางหลังเนี่ยนะครับข้างละอันนะตั้งอยู่บริเวณด้านหลังใต้กระดูกชายโครงก็ตรงบริเวณบั้นเอวเรียกง่ายๆว่าบั้นเอวนะครับ ไตเนี่ยถ้าฟังจากที่ผมเล่ามาเมื่อกี้ก็เปรียบได้เสมือนกับเครื่องกรองชนิดพิเศษนะครับที่มีความแบบ แหมมันเลิศหรูอลังการพอสมควรนะฮะเพราะว่ามันสามารถที่จะ กรองแล้วมันรู้ด้วยว่าจะเอาของดีอะไรกลับไป นะจะเอาของเสียออกมาเท่าไหร่นะ คือเลือดเนี่ยถ้าพูดกันตามหลักก็คือว่าเลือดที่วิ่งผ่าน ไตทั้งสองข้างเนี่ย นะหรือผ่านตัวเนื้อไตซึ่งเป็นตัวกรองเนี่ยนะฮะก็ประมาณ200หน่วยกรองนะฮะ แต่มันจะขับของเสียออกมาในรูปปัสสาวะอยู่ประมาณสัก2หน่วยเท่านั้นแหละนะแล้วมันก็จะลงสู่ไอ้ส่วนเมดัลล่าแล้วก็รวมเข้าไปสู่กรวยไตแล้วก็ไปสู่ท่อไตแล้วก็ลงไปสู่กระเพาะปัสสาวะเพื่อจะขับถ่ายออกจากร่างกายนั้นมันก็จะทำหน้าที่ที่จะกลั่นกรองเอาน้ำเอาเกลือแร่เอาสารเคมีส่วนที่เกินจากร่างกายเนี่ย ร่างกายไม่ต้องการมันก็ดึงออกไปอะไรต้องการมันก็ดูดกลับแล้วก็ถือว่าเป็นนกลไกที่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ที่สำคัญของไตก็คือการสร้างปัสสาวะนะฮะซึ่งจะช่วยขับ ของเสียอย่างที่ได้เรียนนะครับจากกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆที่มันไหลมารวมกันอยู่ในเลือดเนี่ยก็ขับออกไปตัวไตเนี่ยยังมีหน้าที่ในการที่จะสร้างสารที่ควบคุม ความดันเลือดของเราความดันโลหิตของเราเนี่ยที่ปกติเนี่ยที่เราบอกว่าประมาณ 120-80 มิลลิเมตรประหลอดอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยนะไตก็มีการสร้างสารออกมาเพื่อควบคุมความดันเลือดของเราให้ปกติ แล้วก็ยังสร้างสารที่ชื่อว่าเอริโทรพอยตินไปช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงเพราะฉะนั้นนี่คนที่เป็นไตวายเนี่ยก็สร้างสารเอริโทรพอยตินไม่ได้ก็จะทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องไตวายเนี่ยมีปัญหาโรคเลือดจางหรือเลือดซีดตามมาด้วย หน้าที่ของไตเนี่ยนะครับนอกจากจะขับของเสีย ออกจากร่างกายผ่านทางการกรองออกมาเป็นน้ำปัสสาวะแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของการควบคุมความดันโลหิตเรื่องการผลิตฮอร์โมนเอริโทรพอยตินที่กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง แล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำระดับเกลือแร่ในร่างกายควบคุมความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายด้วยปกติร่างกายคนเราก็จะเป็นด่างอ่อนๆรวมไปถึงควบคุมการสร้างวิตามินดีการดึงเอาแคลเซียมฟอสฟอรัสออกมาใช้คนที่ไตไม่ดีเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องการบวมเกลือแร่ผิดปกติเกลือแร่บางตัวเช่นพวกโพแทสเซียมมันขับออกไม่ได้มันคั่งในเลือดนะอันนี้จะเป็นอันตรายถึงตายได้เพราะว่าจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจมันเต้นผิดปกติจนหยุดเต้นได้หรือกรณีที่เก็บโพแทสเซียมไว้ไม่ได้แล้วมันขับออกไปเยอะก็ทำให้โพแทสเซียมในเลือดต่ำหัวใจก็หยุดเต้นได้ปัญหาของคนเป็นไตวายก็อาจจะทำให้เกิดภาวะขาดวิตามินดีแคลเซียมต่ำแล้วก็ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนกระดูกเปราะบางได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าไตเนี่ยก็สัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับระบบต่างๆของร่างกายเยอะพอสมควรนะครับการที่น้ำตาลล้นมาในปัสสาวะได้มันก็เกิดจากการที่ มันมีปริมาณของ น้ำตาลกลูโคสในเลือดเยอะเกินโดยเฉพาะเกิน200 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้จากการที่ฮอร์โมนที่จะเก็บน้ำตาลมาไว้ที่ตับ มันไม่ค่อยมีหรือมันทำหน้าที่ไม่ดีที่เรียกว่าฮอร์โมนอินซูลินซึ่งสร้างมาจากตับอ่อนก็ทำให้น้ำตาลถูกเก็บในตับไม่ได้มันก็คั่งอยู่ในเลือดแล้วก็ล้นออกมาใน น้ำปัสสาวะก็เกิดเป็นโรคที่เรียกว่าโรคเบาหวานหรือ diabetes mellitus ทำให้น้ำปัสสาวะมันเยอะแล้วก็มีความหวานอยู่อาจจะเรียกว่ามัทุระเมหะในทางการแพทย์แผนไทยอันนี้ก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวพันกับการทำงานของไตกับอีกอันหนึ่งก็คือเกิดกรณีที่มันมีความผิดปกติจาก การมีเชื้อโรคเข้าไปทำให้เกิดการอักเสบ นะโดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียเข้าไปก็จะทำให้เกิดการอักเสบที่เจอบ่อยก็คือที่บริเวณกรวยไตเกิดการอักเสบจะมีไข้สูงหนาวสั่นปวดบั้นเอวมากทุบเอวเนี่ยทุบบั้นเอวแล้วโอ้ยหมอเจ็บอะไรเงี้ยนะอาจจะมีปัสสาวะขุ่นหรือแดงหรือไม่แดงก็แล้วแต่นะครับแต่ตรวจปัสสาวะแล้วมันก็จะเจอเม็ดเลือดขาวจะเจอเชื้อแบคทีเรียนะตรงนี้เขาเรียกกรวยไตอักเสบแต่ชาวบ้านจะเรียกกันว่า ไตอักเสบไตอักเสบเอาเป็นอะไรปวดเอวมากลัวเป็นไตอักเสบเนี่ยนะครับอันนี้มันต้องไข้สูงหนาวสั่นนะแล้วก็ มี การทุบไตหรือเจ็บบริเวณไตและปัสสาวะจะแสบขัดหรือไม่แสบขัดก็เถอะนะฮะแต่นี้มันจะเกิดได้ง่ายกรณีที่เช่นมีนิ่วอยู่ในไตหรือในทางเดินปัสสาวะในท่อไตในกระเพาะปัสสาวะ นะพวกนี้ก็จะทำให้มันเป็นได้ง่ายขึ้นนะหรือคนที่ชอบกั้นปัสสาวะการอักเสบถัดมาอาจจะท่อไตมักจะ ไม่ค่อยเจอที่จะมีการอักเสบยกเว้นว่ามันจะมีนิ่วไปอยู่บริเวณท่อไตที่เรียกว่า ureteric stone นะครับถ้าอยู่ที่กรวยไตก็เรียก pelvic stone นะครับ stone หรือ calculi เนี่ยก็แปลว่านิ่วแต่ที่จะเจอบ่อยก็คือในกระเพาะปัสสาวะ นะโดยเฉพาะผู้หญิงซึ่งท่อปัสสาวะสั้นนะเชื้อโรคมันมาแป๊บเดียวมันก็ถึงกระเพาะปัสสาวะอั้นปัสสาวะกั้นปัสสาวะแป๊บเดียวเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบเขาเรียกว่า cystitis แต่นี่ก็จะมีไข้ หรือไม่มีไข้ก็ได้นะฮะแต่จะมีปัสสาวะแสบขัดกระปิบกระปอยปัสสาวะเหมือนปัสสาวะไม่สุดแล้วก็อาจจะมีปัสสาวะสีแดงได้นะฮะอันนี้ก็เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบซึ่งผู้ชายก็ไม่ค่อยเป็นแต่ผู้ชายก็จะไปเป็นบ่อยที่ท่อปัสสาวะเกิดการอักเสบแต่ว่ามักจะมาจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จะเยอะนะถ้าเป็นในผู้ชายเช่นโรคหนองในหรือโรคหนองในเทียมเนี่ยก็เข้าไปทำให้ท่อปัสสาวะอักเสบเรียกว่า urethritis นะฮะอันนี้ก็ทำให้เกิดการอักเสบของ ท่อปัสสาวะได้เช่นกันนะครับส่วนโรคอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับการติดเชื้อไม่ใช่โรคนิ่วก็อาจจะเป็นได้เช่นการเป็นฝีในไตนะที่เรียกว่า renal abscess เนื้องอกหรือมะเร็งที่ไตหรือที่กระเพาะปัสสาวะนี่ก็สามารถที่จะเจอได้เกิดการทำหน้าที่ของไตผิดปกตินะทำให้ไตหย่อนสมรรถภาพไปนะเรียกว่า renal insufficiency แล้วถ้าเป็นเยอะๆก็จะทำให้ไตไม่สามารถทำหน้าที่ได้ดีพอก็เกิดภาวะที่เรียกว่าโรคไตวายหรือ renal failure อันนี้ก็จะทำให้ระบบขับถ่ายปัสสาวะมันสร้างน้ำปัสสาวะไม่ได้แล้วก็จะเกิดผลเสียทำให้สร้างฮอร์โมนที่ใช้ในการสร้างเม็ดเลือดแดงไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงไม่ได้ก็ทำให้เกิดโรคซีดสร้างไอสารสำคัญที่เกี่ยวกับการควบคุมความดันโลหิตหรือการดูดซึมแร่ธาตุสำคัญบางตัวกลับมาไม่ได้หรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็ทำให้เกิดโรคเกิดความผิดปกติที่ส่งผลต่อร่างกายได้อันนี้ก็เป็นโรคที่เจอในปิหกังในทางการแพทย์แผนปัจจุบันที่เจอบ่อยๆ ในส่วนของกระเพาะปัสสาวะหรือ urinary bladder เนี่ยนะครับก็เป็นอวัยวะที่รูปร่างคล้ายๆบอลลูนนะนึกถึงบอลลูนนะอยู่ตั้งอยู่หลังกระดูกหัวเหน่ามีกระดูกหัวเหน่านะ pelvic bone เนี่ยนะคอยใครว่าอุ้มชูไว้นะครับอยู่ภายในอุ้งเชิงกรานด้านหน้ามดลูกถ้าของผู้หญิงหรือด้านหน้าทวารหนักของผู้ชายก็มีหน้าที่เก็บกักปัสสาวะนะก็เก็บได้ประมาณสัก 350-500 ซีซีหรือ 350-500 มิลลิลิตรผนังกระเพาะส่วนใหญ่ก็ประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อเรียบซึ่งก็ตรงกับตำราทางการแพทย์แผนไทยนะฮะในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยพอมีน้ำปัสสาวะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยผนังกระเพาะปัสสาวะก็จะบีบตัวบีบบีบบีบแล้วก็จะขับน้ำปัสสาวะให้ออกมาทางท่อปัสสาวะหรือทาง urethra นะโดยที่อาการแบบนั้นก็จะออกมาแบบสบาย ไม่มีแสบไม่ปวดขัดนะก็เป็นการขับถ่ายปัสสาวะที่ปกตินะครับปัญหาของกระเพาะปัสสาวะอันหนึ่งก็คือเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นนะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของมะเร็งกระเพาะปัสสาวะอันนี้ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับในส่วนของเรื่องโรคที่เกี่ยวพันกับ ปัญหาในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยผมคงจะค่อยๆเล่าให้ฟังอีกทีว่าโรคไหนที่มันอาจจะเกี่ยวโยงกับการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ cystitis หรือเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะหรือ CA bladder หรือ bladder cancer ในส่วนของท่อปัสสาวะเนี่ยนะฮะ คือในผู้หญิงเนี่ยท่อปัสสาวะจะสั้นอยู่ประมาณสัก2เซนเอง นะแต่ในผู้ชายท่อปัสสาวะก็ค่อนข้างยาวนะครับก็ยาวเกือบ10เซนนะเนาะก็ขึ้นอยู่กับขนาดของความยาวของอวัยวะเพศชายของแต่ละคนแต่ส่วนใหญ่มันก็ค่อนข้างยาวนะประมาณสัก10เซนซึ่งตรงนี้มันก็ไปกระทบกับการเกิดความเจ็บป่วยได้เหมือนกันเพราะว่าเจ้าตัวเชื้อโรคเนี่ยที่มันอยู่บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ย หรือบริเวณอวัยวะเพศเนี่ยนะถ้าเชื้อโรคมันเข้าไปแต่ผู้หญิงเนี่ยท่อปัสสาวะมันสั้นเนี่ยมันเข้าไปแป๊บเดียวปุ๊บมันก็ถึงกระเพาะปัสสาวะเลยไง ผู้หญิงก็จะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบง่ายกว่าผู้ชายก็ปัสสาวะแสบขัดก็ปิบก็ปอยอะไรได้ง่ายแต่ผู้ชายเนี่ยท่อปัสสาวะมันยาวเชื้อโรคกว่าจะเข้าไปถึงมันเพิ่มจำนวนปุ๊บมันก็ทำให้เกิดการอักเสบที่ท่อปัสสาวะมากกว่าที่จะไปถึงกระเพาะปัสสาวะมันผู้ชายก็มักถ้าจะเป็นการอักเสบก็อาจจะเป็นที่ท่อปัสสาวะอักเสบได้นะฮะนั้นเช่นกรณีที่มีเชื้อโรคเช่นหนองในหนองในเทียมเนี่ยผู้ชายก็เลยจะเป็นที่แสบขัดลำกล้องนะปัสสาวะแสบขัดลำกล้องเพราะมันอักเสบที่ท่อปัสสาวะเยอะกว่าอันนี้มันก็เกิดจากการ เกิดจาก สรีระ หรือขนาดความยาวของท่อปัสสาวะของผู้ชายผู้หญิงที่แตกต่างกันไปมันก็จะทำให้เกิดความเจ็บป่วยที่แตกต่างกันได้นะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยกั้นปัสสาวะนิดเดียวอั้นปัสสาวะนิดเดียวก็ เป็นละกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ง่ายนะครับที่ผู้ชายเนี่ยนะไม่ค่อยจะเป็นปัญหาเพราะว่าเชื้อโรคมันกว่าจะเดินทางไปถึงมันใช้ระยะยาวกว่านะนี่ ก็เป็นลักษณะทางกายวิภาคที่ทำให้เกิดความแตกต่างคิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการที่จะทำคลิปดีๆไปนะครับเป็นกำลังใจให้การเผยแพร่สิ่งดีๆไปให้กับคนรู้จักญาติมิตรเพื่อนฝูงนะครับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ